มาตามกันต่อใน part ที่2ครับ สำหรับคลิป จอมปลวก ที่มีรูปร่างคล้ายพระพุทธรูป ที่ว่า ถ้ามีเศียรนี่ จะเหมือนมากนี่ความจริงเศียรมีครับ จะทดลองเอาใส่ดูแล้วไม่เหมือนพระพุทธรูปเหมือนพระฤาษีไปเลย นั่งสมาธิ เริ่มมี เชือกมาขึงกั้น พระคุณเจ้าก็เริ่มมาปักกลด กลางเต็นท์อยู่แล้ว บอกแล้วเตรียมแป้งไว้ให้ดี เดี๋ยวช่องจอยจ้อยพุงกลมๆจะทดลองเอา เศียรมาวางใส่ให้ดู คือ หักอะ สันนิษฐานแล้วดูร่องรอยแล้วไก่มาจิกกินตัวปลวก ว่าปลวกมาทำรังจริงๆอุ้ยดูนะ มีจมูกมีตามีปากครบ ติ่งหูก็ยานทั้งสองข้าง <laughs> ข้างขวาของคนถ่ายย้วยลงมาทางนี้ ข้างซ้ายย้วยออกไปข้างๆ รอยไก่มาหาจิกกินตัวปลวกนะรอยคุ้ยรอยเขี่ยเห็นชัดเจนเลยรอยเล็บ แล้วก็คงจะ เล่นแบบ เนี่ยเห็นแล้วเศียรนะ <laughs> มีหน้ามีตาครบหมดเลย ไก่เยอะมากไก่แจ้ เดี๋ยวจะทดลองเอามาตั้งให้ดู เห็นไหม เศียรตรงนี้หักออกรอย ปลวกทำขึ้นมา ไม่ใช่คนทำหรอก นะเศียรจะอยู่ตรงเนี้ย ปั๊บ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะพาวนดูด้านหลังมันจะเป็นจอมปลวกเลยนะ แทนมันบังเอิญมาเหมือนซะจริงๆ ไม่ใช่คนมาปั้นนะปั้นคงยังไม่เป็นแบบนี้ เหมือนแค่ด้านเดียวคือด้านนี้ ผลงานนะ เล่นซะเศียรหักเลย <laughs> ใส่ให้ตรงล็อก ยังมีร่องรอยอยู่หรอก นี่ ลักษณะน่าจะเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ รู้ไหม ตรงนี้ลงล็อกที่สุด ยังพอเหลือร่องรอยนะ ถอยออกมาดู จะเหมือนชฎาพระฤาษีไป แต่ก็เอาต่อคืนให้เขา ดูรอยไก่เขี่ยเนี่ย นี่พระคุณเจ้าท่านมาเข้าปริวาสกรรมไม่เกี่ยวกับจอมปลวก ไม่รู้ใครมาขึงไว้ <laughs> สุดยอดสุดยอด เป็นเรื่องมงคล เฮ้ไงก็ฝากกดติดตามฝาก subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า รับรองมีอะไรดีๆแปลกๆมาฝากท่านผู้ชมอยู่เสมอ ถ้าแหลมๆเป็นพุทธรูปเลยนะ